โซนนี้ชอบจริงๆครับ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์เลย ดูด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าสีแดงสวยสุด สวยสดใสเลยนะครับ สวยสุดลูกหูลูกตา เอ่อ มีสาวๆใส่ชุดสีขาว นะ ดูสวยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ สีขาวตัดกับสีแดง เหงื่อออกละ <laughs> ร้อน <laughs> อยู่ที่ฮอกไกโดนะครับ ฮอกไกโดฟาร์ม ของเขาใหญ่ ขับรถไปมาสะดวกสบายครับ ขับรถเข้ามาเขาใหญ่นะ จะอยู่ทางซ้ายมือเลย ทางซ้ายมือ แต่มาดูสีแดงใกล้ๆกันนะครับ นี่ เห็นไหม อยู่ใกล้ไหม สวยครับ สวย อย่าห้ามเด็ดดอกไม้เขานะครับ ห้ามเด็ดดอกไม้นะครับ ชมอย่างเดียว ชมอย่างเดียว เขาให้ชมอย่างใกล้ชิดเลยแหละนะครับ ชมอย่างใกล้ชิดเลย เยี่ยมมาก เยี่ยม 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 โอเค <laughs> ลุกละ ได้เวลา กลับแล้วครับ กลับแล้ว <laughs> ชมความสวยงามกัน ก่อนจะกลับนะครับ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด อากาศจะร้อน แต่เราไม่ร้อนนะครับ โอเคครับ